สวัสดีครับพบกับรายการ Infogram Gamer นะครับ วันนี้เราจะมาสอนการ สมัคร Bandicam ฟรีนะครับ แบบอัดได้ นานกว่า 10 นาทีนะครับ ฟรีนะครับ ขั้นแรกให้เรา ต้องมีโปรแกรมนี้ก่อนนะครับ Bandicam บวก Key Maker นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์โหลดไว้ด้านล่างคำอธิบายนะครับ แล้วให้เรามันจะมีโปรแกรมนี้ครับ ให้เราปิดโปรแกรมนี้ไปก่อนนะครับ โปรแกรม Bandicam แล้วเราก็กดตรงนี้ มันให้เรา set up ก่อนนะครับ แล้วต่อไปกด Bandicam Key Maker นะ เรากดเข้าไป รอ รอแป๊บนึงนะ เป็นงี้ใช่ไหมครับ ให้เราใส่ Hotmail มั่วๆเลยครับ เอาใหม่นะครับ จริงๆวันนี้ Hotmail มั่วๆแล้ว @hotmail.com อย่างนี้แล้ว ใส่มั่วๆนะครับ ก็คนมันเจ๋งนะครับ แต่ผมต้องให้มันมีเจ๋งกว่านี้ครับ อันนี้ผมไม่ได้สมัครไว้นะครับ แต่ผมไปทำไปครับ ผมไม่สมัครไว้ผมเขียนมั่วนะครับ หา Infogram Gamer เลย งั้นไม่เอาดีกว่า ใส่มั่วดีกว่า อย่างนี้ก็ได้ครับ เสร็จแล้วครับมาดูกันนะครับ อยู่ไหนนะนี่ครับ มาดูครับ นี่นะครับ ที่อยู่อีเมลนะ โอ้โห เท่มากครับ ใส่มั่วนะครับ แค่นี้ก็อัดได้เกิน 30 นาทีแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ เอ้ย แป๊บนึงครับ ผมปิดก่อน สำหรับวันนี้ครับ สวัสดี